สวัสดี FC ทุกคนเนาะ เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องเซียนซาอุพาโชคเนาะ <coughs> เลิกงานแล้วก็มานั่งเลย จะลงลาวพัฒนา โอ้ ลาวพัฒนามื้อวันที่ 24 เนาะ ว่ามันลงไปแล้ว ลงทางเลี้ยว ถ้า FC เข้ามา มักชอบก็เอาไปลงทุนเนาะ เฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง บ่รู้จักว่าเลขสิออกตัวใด แต่ว่าให้เป็นแค่แนวทางซื่อๆเนาะ FC เนาะ เฮาให้วิ่งไว้ที่ 5 กับ 8 5 กับ 8 งวดนี้บ่หลายเด้ สี่ชุด สามตัวสี่ชุด สองตัวสี่ชุด แต่ที่แน่ๆ 5 กับ 8 ที่จะได้ค่อยสิได้มันนะ รูด คันวิ่งว่ามันได้หน่อยก็รูดเลยพี่ แต่ว่ามัน ความขยันน่ะนะ ขยันมันก็สิมาบางครั้ง มันได้กินกันเป็นแต้มหนึ่งครั้งหนึ่งนี่นะ อันนี้ข้างบนเป็น 10 เนี่ย ข้างล่างที่อยู่ 9 เนี่ย คันข้างล่างอยู่ 9 ข้างบนเป็น 10 มันเข้าแบบนี้นะ มันสิสลับกันอยู่จั่งซี้นะ เพราะที่แน่ๆนั่น ฟันบนไว้ก่อนเลย คันเฮาวิ่งนะ เพราะบนมันเลขสามตัวเด้ เฮาต้องได้กินได้แล้วนะ มามันจะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบ ถ้าลาวพัฒนานี่ ก็เสียสิว่าฟันก็สิฟัน 5 เนาะ 5 คัน 5 มามันสิบนเลย สิขึ้นบนเลย บน คันลงล่างก็สิเป็น 56 65 บนก็สิ 53 35 เป็นสั่นอยู่แล้วนะ แต่ที่แน่ๆจะ FC จะถิ่มเลขเด่นเฮา พอหาตัวพ่วง มักแต่ก็มา อันนี้ลองเอาหน่อยสุดลงเบิ่งได้นี่ ก็ต้องระวัง FC FC เข้ามาก็อย่าลืมเด้อ ID ไลน์อยู่ข้างบนนั่นเด้อ ID ไลน์ ID ไลน์ก็เขียนตามนั่นล่ะ เขียนภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนหมายเลข แล้วก็ตัว A อยู่ข้างล่างนั่น เขียนตามนั่นแหละ ให้ผู้เพิ่นเข้าเป็น เขียนให้ เพิ่นเข้าไลน์เป็นเขียนให้ แล้วส่งมา QR code ไปยิงเข้ารถ FC ง่ายดี ที่เพิ่นเฮ็ดเปลี่ยนเพิ่นยิงเข้ารถดอก มันสิขึ้นมาพีรถ เขียนสวัสดี รับเข้ากลุ่ม นี่ให้ ID ไลน์ไปแล้วนี่ ให้ทั้ง QR code ไปเนาะ ให้ทั้งไลน์ ไลน์น่ะที่จูนของ QR code โลด ง่ายดียิงปิ้งเข้ารถ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นมันบ่ยากดอก เข้ามาสมัครเข้ากลุ่มมา FC ต่อไปมันสิบ่เห็นเลขทาง YouTube เด้ เฮาเด็ดๆเฮาสิไปลงไว้ในไลน์พุ่นเด้ FC บ่ยาก FC ตื่นขึ้นมาปุ๊บเปิดเบิ่งเลยเปิดเบิ่งช่องเจ้าของมันสิเห็นโลด บ่ได้ไปเจอผู้อื่นก็บ่เห็นนำเด้ ตัวเด็ดตัวเด่นนั่นมี FC ที่สมัครเข้ากลุ่มเท่าใดสิได้เห็น สิมาเปิดเบิ่งเห็นจังซี่บ่เห็นเด้ ตัวเด็ดอ่ะ เอาสุดท้ายก็ขอให้โชคดีโชคมานำกัน ทุกผู้ทุกคนเด้อสวัสดีครับผม